สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นาทีคนสนิทจำเลย CEO บริษัทขายครีมงานเข้าแน่นอน เล่นฟาดน้าแบบไม่ฉลาด ที่พูดออกมาเข้าองค์ประกอบความผิด คดีหมิ่นประมาท ป้าบุหลันจากกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนโพสต์เรื่องนี้ บอกว่าจะลบคลิป ก็คงไม่ทันแล้ว ใช่ครับ ไม่ทันแล้ว ผมฟังแล้วว่ามันแรง ผมยังดูดคลิปนี้ไว้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าบุหลันบอกว่า ไปด่าเขาเป็นลูกทรพี เนรคุณ แบบนี้ต้อง กลับกกอกสักครั้ง ตามหมายเรียกคดีหมิ่นประมาท สิ่งที่นาทีพูดออกมา แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่การที่พูดชื่อตาชาญก็สามารถสืบสาวต่อไปได้ว่า ตาชาญเป็นพ่อใคร และตามีลูกชายคนเดียว ดังนั้นครบองค์ประกอบความผิดนะครับ ผมดูคลิปนี้เหมือนกัน นาทีเป็นคนพูดไม่ค่อยคิด ใช้สมองไตร่ตรองน้อย และเป็นคนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ถ้าหลุดก็ขึ้นกูขึ้นมึง สัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมด อีกอย่างหนึ่งที่เห็นตลอดคือ กลาง ชอบข่มขู่คนอื่น ชอบอ้างว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ คลิปนี้ถึงกับหลุดคำขู่มาหลายคำ เข้าข่ายข่มขู่น้าด้วย สนับสนุนให้แจ้งความดำเนินคดีครับ อาการกลางจะได้ลดน้อยลงบ้าง โดยคุณสันได้มีการหยิบยกข้อความของป้ายานบานตะไทยนะคะ ป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถึงอยากลบคลิป ก็ไม่ทันแล้วล่ะ ไปด่าเขา ไปว่าเขาเป็นลูกทรพี เป็นคนเนรคุณ ใส่ร้ายว่าเขาไล่พ่อ ตัวเอง เหมือนหมูเหมือนหมา แบบนี้ยังไง ต้องได้กลับกกอกแน่ๆ อย่างน้อยสักครั้ง ตามหมายเรียกคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่สภ.กกตูม ตลกตัวเองก็ไม่กล้าออกชื่อเขาตรงๆ แต่ไปท้าให้น้าเขาออกชื่อ แต่ถึงไม่ออกชื่อ เขามันก็บ่งชี้ได้จากคำพูดคุณเองว่าหมายถึงใคร ตาชาญเป็นพ่อใคร และตาชาญมีลูกชายเพียงคนเดียว ดังนั้นครบองค์ประกอบความผิด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พวกกำมะลอ ปาก นี่ปากร้าย กลบเกลื่อนประวัติตัวเองกันทั้งนั้นเลยเนาะ ใช่ครับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้อ้วนพูดเหมือนคนไม่มีสมองคิด เอาส่วนล่างของร่างกายมันคิด นางเถิกมันคง ผ่านนะไอ้อ้วน มากกอกทีหลังเขา เพื่อนเพื่อนมาเกาะไอ้จำเลย แต่ทำเหมือนรู้เรื่องครอบครัวเขาตั้งแต่แรกสมควรโดน มาดเหมือนพ่อค้าขายข้าวขาหมูมากกว่าทรงลายทั้งตัว นักเลงคุมซ่องคุมบ่อนชัดๆไอ้ CEO ข้าวขาหมู ในสมองมีแต่ขี้ มันเคลียร์ทอง30 บาทยังคะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าเคลียร์ไม่ได้ครับทำเงียบส่วนพระพลก็บอกว่าไม่แก้ข่าวให้ปล่อยเลยตามเลย เจ้าของเงินต้องตามทวงเองครับ ด้านได้อายโอดค่ะ ใครเข้ามากดไลค์ด้วยบ่งบอกสันดอนเลย ถ้าฉันเป็น FC พูดอย่างนี้นอกจากไม่กดไลค์ให้ จะกดเลิกติดตามเลย บอก FC มึงดีๆก็ได้เขาไม่ได้ขอมึงกิน เวรกรรมของเนดลบันดาลให้เจอแต่คนประเภทนี้ หางโผล่เร็วมาก เนเลยดิ่งพระสุธาเร็ว คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลจากเน ดูเหมือนหมูโดนน้ำร้อนลวก ดิ้นพร่าน อุ๊ยอุ๊ย คำพูดคำจาผู้บริหารเหรอคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าดิ้นพร่านเลยนะ ช่วงนี้หันมาเกราะ แสงนะแต่ เริ่มสะทุนและ เบาหวานดันใจ ใครอยู่กับพวยสวยพินาศสันตโร คนละคดีติดไม้ติดมือ นะแต่ไม่เอากระเช้านะ ฮ่าฮ่าฮ่า จัดเต็มไอ้หมูตอนมันกลางจัดให้หนักๆเลยครับ ใครก็ตามอยู่ใกล้จำเลยสวยทุกคนสังเกตดูนะ สังเกตดูได้เลยค่ะ สรุปว่าเจอกันแน่แต่เป็นที่ศาลนะ ก็ดีครับจะได้ไปต่อสู้กันจริงๆสักที เอานะเอาให้เต็มที่เต็มที่ไปเลยสนุกกันอีกแล้ว ฮึฮึ นักเลงใหญ่น่ากลัวมาก พูดน่ากลัว กลาง ชาวบ้าน ควรขับไล่มาทะเลาะกับชาวบ้าน ใครมาอยู่กับจำเลย ได้เป็นจำเลยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ร้อนตัวใช่ไหม ผู้จัดการจำเลย เจอคนจริง พูดแทงใจ อย่างน้าแต่ใช่ไหมล่ะ จัดไปเลยครับ จัดให้หนักๆเลยครับ พวกมันจะได้หลาบจำกันซะบ้าง กลางดีนัก พูดเอาดีใส่ตัว ถามตาชาญหรือยัง คดีหมิ่นชัดเจน ไปยุ่งอะไรกับครอบครัวคนอื่นเขา เอาใจเขาเพื่อที่จะถ่ายคลิป สร้างคอนเทนต์ว่าหวังดี กลางมากนัก ปากจัด คำพูดคำด่าหยาบคายมาก ยิ่งกว่าผู้หญิงอีก ถ้าน้าแต่เป็นลูกทรพี แม่นางเอกจะเป็นลูกอะไรนะ น้าแต่หาเงินมาได้เท่าไหร่ ยกให้แม่เก็บทั้งหมด เวลาจะใช้เงินถึงต้องไปขอแม่ซื้อโทรศัพท์ ซื้อทองให้แม่ใส่ เจ็บป่วยก็น้าแต่ไปส่ง ดูแลไรนา ตอนนี้ที่ตาชาญทิ้งไป ไม่ดูดำดูดีทั้งนาทั้งไร่ทั้งสวน แถมทิ้งเมียไปนั่งคุยหวานกับ FC ที่น่ารักของตา ถ้าเป็นเมียคนอื่นนะ ป่านนี้ตาชาญผู้แสนดี ของคุณไม่ถึงชั่วโมง คงหัวแตกกระจายไปแล้ว ที่น้าแต่ออกมาพูดออกมาด่าเพราะเขารู้ถึงคดีหลานเขา แกนี่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรือเปล่าล่ะ มาหากินกับจำเลย ใครวะที่มันเอาครีมกิโลไปขาย ที่กกอกที่บ้านจำเลย การศึกษาได้เรียนสูงเท่าน้าแต่ไหมล่ะ ฟ้องเลยนะคะน้าแต่เอาให้พวกมันหายกร่างสะบาง อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ